พระวินัยบัญญัติ โดยพระมหาโพธิวงศาจารย์ ทองดีสุระเตโช ปาจิตตี สัปปาณกวรรค สิกขาบทที่หก คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใดรู้อยู่ ชักชวนกันแล้ว เดินทางไกลด้วยกันกับกองเกวียนผู้เป็นโจร โดยที่สุดแม้ชั่วระยะหมู่บ้านหนึ่งเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อยในหนังสือนวโกวาท ภิกษุรู้อยู่ชวนพ่อค้าผู้ซ่อนภาษีเดินทางด้วยกัน แม้สิ้นระยะบ้านหนึ่งต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ คำว่ากองเกวียนผู้เป็นโจร หมายถึงพวกโจรผู้ทำกรรม คือปล้นมาแล้ว หรือยังไม่ได้ทำก็ตาม ผู้ที่ลักของหลวงก็ตาม ผู้ที่หลบหนีภาษีก็ตาม คำนี้ไม่ได้หมายถึงตัวกองเกวียน แต่หมายถึงคนที่เป็นโจรเป็นขโมย ซึ่งจะปล้นหรือลักของมา หรือยังไม่ได้ทำก็ตาม ถือว่าเป็นโจร หมายถึงผู้ที่ลักหรือฉ้อโกงของหลวง และหมายถึงผู้ที่หลบเลี่ยงภาษี โจรลักษณะเช่นนั้น หากภิกษุรู้ว่าเขาเป็นโจร แต่ยังชักชวนหรือพูดให้เขาร่วมเดินทางไปด้วยกัน ด้วยความรู้จักคุ้นเคย หรือเพื่อจะได้สบายใจที่มีเพื่อน ย่อมเป็นอาบัติตามสิกขาบทนี้ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ภิกษุถูกตั้งข้อหาว่าเป็นโจรหรือเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วย เมื่อโจรถูกจับได้จะป้องกันชื่อเสียงของภิกษุมิให้ชาวบ้านตำหนิโพลธนาได้ว่าเดินทางไปกับโจรหรือร่วมมือกับโจรไปทำบาปทุจริตอะไรมาหรืออย่างไร อนาปฏิวาน ในสิกขาบทนี้ ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้ คือ หนึ่ง ภิกษุมิได้ชักชวนกันไป สอง พวกพ่อค้าชักชวน ภิกษุมิได้ชักชวน สาม ไปผิดนัด สี่ ไปในคราวมีอันตราย ห้า ภิกษุผู้วิกลจริต หก ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติ หรือภิกษุอาธิกรรมิกะ ได้แก่ภิกษุวัดเชตวันรูปหนึ่ง ปาจิตตีสัปปาณกวรรคสิกขาบทที่เจ็ด คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใดชักชวนกันแล้วเดินทางไกลด้วยกันกับมาตุคามโดยที่สุดแม้ชั่วระหว่างหมู่บ้านหนึ่งเป็นปาจิตตี เหลือความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุชวนผู้หญิงเดินทางด้วยกัน แม้สิ้นระยะบ้านหนึ่งต้องปาจิตตี อธิบายความและเจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อป้องกันภิกษุคือป้องกันไม่ให้ถูกตำหนิ หรือถูกดูหมิ่นว่าเดินทางไปกับผู้หญิงและป้องกันอันตรายภิกษุหากผู้หญิงนั้นมีเจ้าของเช่นมีสามีแล้วสามีนั้นเห็นภรรยาเดินทางไปกับภิกษุอาจเข้าใจผิดแล้วเข้าทำร้ายภิกษุก็ได้ และป้องกันไม่ให้ภิกษุเผลอสติไปล่วงเกินผู้หญิงเมื่ออยู่กันสองต่อสองเช่นพูดจาเกี้ยวโลมเป็นต้น อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ หนึ่ง ภิกษุมิได้ชักชวนกันไป สอง มาตุคามชักชวนภิกษุมิได้ชักชวน สาม ไปผิดนัด สี่ ไปในคราวมีอันตราย ห้า ภิกษุผู้วิกลจริต หก ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาทิกมิกะได้แก่ภิกษุผู้เดินทางไปเมืองสาวัตถีรูปหนึ่ง ปาจิตตีสัปปาณกวรรคสิกขาบทที่แปด คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดกล่าวอย่างนี้ว่าข้าพเจ้ารู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วอย่างที่ธรรมทั้งหลายที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเป็นธรรมทำอันตราย ก็ไม่อาจทำอันตรายแก่ผู้เสพได้จริง ภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่า ท่านอย่าได้พูดอย่างนั้น ท่านอย่าได้กล่าวตู่พระผู้มีพระภาคเจ้า การกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ดีแน่ พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ตรัสอย่างนั้นเลย แน่เธอพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสธรรมที่ทำอันตรายไว้โดยอเนกปริยาย ก็แลธรรมเหล่านั้นอาจทำอันตรายแก่ผู้เสพได้จริง และภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ยังยึดถืออยู่อย่างนั้นแล ภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงสวดสมานุภาสกว่าจะครบสามจบเพื่อให้สละทิฏฐินั้นเสีย หากเธอถูกสวดสมานุภาสกว่าจะครบสามจบอยู่ ยอมสละทิฏฐินั้นเสียได้การสละได้อย่างนี้นั่นเป็นการดีหากเธอไม่ยอมสละเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุกล่าวคัดค้านธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า ภิกษุอื่นห้ามไม่ฟัง สงฆ์สวดประกาศข้อความนั้นจบต้องปาจิตตีย์ อธิบายความโดยย่อ คำว่าธรรม ทำอันตราย หมายถึงธรรมที่เมื่อทำขึ้นแล้วทำให้ไปเกิดในสวรรค์ไม่ได้ หรือให้บรรลุมรรคผลไม่ได้ ธรรมเช่นนี้เรียกว่าอันตรายิกธรรม มีห้าประการคือ หนึ่ง อันตรายิกธรรม คือกรรม ได้แก่อนันตริยกรรมห้า และการประทุษร้ายภิกษุณี สอง อันตรายิกธรรม คือกิเลส ได้แก่ นิยตมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดที่แน่วแน่ไม่หวนกลับ สาม อันตรายิกธรรม คือวิบาก ได้แก่ การเกิดเป็นบัณฑะ สัตว์ดิรัจฉาน อุปโตพยัญชนก สี่ อันตรายิกธรรม คืออริยุปวาทะ ได้แก่ การว่าร้ายพระอริยเจ้า ห้า อันตรายิกธรรม คือการล่วงละเมิดพระพุทธบัญญัติ ได้แก่การจงใจล่วงละเมิดอาบัติเจ็ดกอง มีปาราชิกเป็นต้น พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ว่า อันตรายิกธรรมเหล่านี้ เมื่อทำแล้วย่อมมีโทษ ย่อมทำอันตรายแก่ผู้ทำจริง ภิกษุใดคัดค้านว่าไม่ทำอันตรายได้จริง ชื่อว่าคัดค้านธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า เมื่อภิกษุอื่นมาเตือนให้สติ ห้ามมิให้คัดค้านอย่างนี้ แต่ไม่เชื่อฟัง ไม่ยอมสละความคิดนั้น สงฆ์สวดประกาศความประพฤตินั้นจบต้องอาบัติ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้ เพื่อมิให้ภิกษุผู้เป็นพหูสูตร ศึกษาเล่าเรียนมามาก ลืมสติ ลืมตัว เกิดความทรนงว่าตนรู้มากแล้ว แล้วเหิมเกริมคัดค้านคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า ที่ทรงสอนว่าธรรมทำอันตรายนั้นไม่มีผลจริง ธรรมไม่อาจทำอันตรายได้จริง เป็นการป้องกันมิให้ภิกษุแสดงอาการเหิมเกริม ป่าวร้อง หรือแสดงข้อธรรมให้ผิดไปจากพระพุทธพจน์ ให้ยึดถือตามแนวคิดของตัวเอง ซึ่งนับเป็นอันตรายมาก อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้ คือ หนึ่ง ภิกษุผู้ไม่ถูกสวดสมนุภาส สอง ภิกษุผู้ยอมสละ สาม ภิกษุผู้วิกลจริต สี่ ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติ หรือภิกษุอาธิกรรมิกะ ได้แก่พระอริ t ถะ ปาจิตตีสัปปาณกวรรคสิกขาบทที่เก้า คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใดรู้อยู่ร่วมกินก็ดีร่วมอยู่ก็ดีร่วมนอนก็ดีกับภิกษุผู้กล่าวอย่างนั้นผู้ยังไม่ได้ทำตามธรรมผู้ยังไม่ได้สละทิฏฐินั้นเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุคบภิกษุเช่นนั้น คือร่วมกินก็ดีร่วมนอนก็ดีร่วมอุโบสถสังฆกรรมก็ดีต้องปาจิตตี อธิบายความและเจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อมิให้ภิกษุเข้าไปคลุกคลีกับภิกษุผู้คัดค้านคำสอนของพระพุทธองค์ ทั้งที่รู้อยู่ว่าแม้สงฆ์จะห้ามปรามและสวดประกาศแล้ว แต่ภิกษุนั้นก็ยังดื้อดึงไม่ละความคิดเห็นเช่นนั้นและเพื่อมิให้ภิกษุเข้าไปติดเชื้อกระด้างกระเดื่องเช่นนั้นอันจะทำให้กระด้างกระเดื่องดื้อรั้นตามไปด้วย อนาปฏิวาน ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้ คือ หนึ่ง ภิกษุรู้อยู่ว่าภิกษุนั้นมิใช่ผู้ถูกสงฆ์ยกวัดคือสวดประกาศความผิด สอง ภิกษุรู้อยู่ว่าภิกษุนั้นถูกสงฆ์ยกวัดแล้วแต่สงฆ์เรียกเข้าหมู่อีก สาม ภิกษุรู้อยู่ว่าภิกษุนั้นถูกสงฆ์ยกวัดแล้วแต่สละทิฏฐินั้นแล้ว สี่ ภิกษุผู้วิกลจริต ห้า ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาทิกัมมิกะได้แก่พวกภิกษุฉัพพัคคี ปาจิตตีสัปปาณกวรรคสิกขาบทที่สิบ คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ ถ้าแม้สมนุเทศกล่าวอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้ารู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้ว อย่างที่ธรรมทั้งหลายที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเป็นธรรมทำอันตรายก็ไม่อาจทำอันตรายแก่ผู้เสพได้จริง สมนุเทศนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่า อาวุโสสมนุเทศเธออย่าได้พูดอย่างนั้นเธออย่าได้กล่าวตู่พระผู้มีพระภาคเจ้า การกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ดีแน่ พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ตรัสอย่างนั้นเลย แน่อาวุโสสมนุเทศพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสธรรมที่ทำอันตรายไว้โดยอเนกปริยาย ก็แลธรรมเหล่านั้นอาจทำอันตรายแก่ผู้เสพได้จริง และสมนุเทศนั้นอันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนั้น ยังยึดถืออยู่อย่างนั้นแล สมนุเทศนั่นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่า แน่อาวุโสสมานุเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธออย่าอ้างพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นว่าเป็นศาสดาของเธอ และเธอจะไม่มีการร่วมนอนกับภิกษุทั้งหลายสิ้น สองถึงสาม คืน เช่นอย่างที่สมานุเทศอื่นๆได้กัน เจ้าคนเสียเธอจงไปเสียเธอจงพินาศเสีย อันหนึ่งภิกษุใดรู้อยู่เกลี้ยกล่อมสมานุเทศผู้ถูกสงนาสนะอย่างนั้นแล้วให้อุปถากก็ดีร่วมกินก็ดีร่วมนอนก็ดีเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุเกลี้ยกล่อมสามเณรที่ภิกษุอื่นให้ชิบหายแล้วเพราะโทษที่กล่าวคัดค้านธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า ให้เป็นผู้อุปถากก็ดีร่วมกินก็ดีร่วมนอนก็ดีต้องปาจิตตี อธิบายความและเจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้กล่าวถึงความประพฤติของสมานุเทศหรือสามเณรบางรูปที่อวดดีคัดค้านคำสอนของพระพุทธเจ้าแบบเดียวกับพระอริ t ะในสิกขาบทก่อน สงฆ์ได้นาสนะ คือให้ชิบหายด้วยการลงโทษ ด้วยการมิให้อยู่ร่วมกับสงฆ์บ้าง หรือลงโทษอย่างอื่นบ้าง และทรงห้ามมิให้ภิกษุเกลี้ยกล่อมสามเณรนั้นให้มาอุปถากดูแลตนบ้าง ร่วมกินร่วมนอนกับเธอบ้างเป็นการป้องกันไม่ให้เข้าข้างคนผิดและเป็นการป้องกันไม่ให้สามเณรนั้นไม่เข็ดหลาบยังทรนงตนอยู่เหมือนเดิม ด้วยเห็นว่ามีภิกษุอุปการะดูแลหรือคอยป้องกันตนได้ อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ หนึ่ง ภิกษุรู้อยู่ว่าสมานุเทศนั้นมิใช่ผู้ถูกสงฆ์นาสนะ สอง ภิกษุรู้อยู่ว่าสมานุเทศนั้นยอมสละทิฏฐินั้นแล้ว สาม ภิกษุผู้วิกลจริต สี่ ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาทิกามิกะได้แก่พวกภิกษุฉัพพัคคี